สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เกี่ยวกับกฎข้อที่ หนึ่ง ของ อ่า twelve Rules for Life ของ ดร. จอร์แดน บี ปีเตอร์สันนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เขาพูดกันว่าดีนะครับ แล้วก็นะก็ได้เห็นเนี่ยว่าไม่ขายได้เท่าไหร่แต่ anyway นะครับ เราไม่อยาก waste your time เยอะเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ กฎข้อที่ หนึ่ง นั่นก็คือ ยืนให้ตรงอกผายไหล่ผึ่งนะครับผม ก็คือผมว่ามันค่อนข้าง cliché นะครับ เพราะว่าใครๆก็บอก พ่อแม่คุณก็พูดว่าแบบยืนให้มันตรงยืนให้มันอกผายไหล่ผึ่งเลยลูกให้มันแบบโอ้ยดูเป็นผู้ชายให้มันดูแมนแบบเออซึ่งซึ่งมันก็จริงนะครับ แบบนั่งให้มันหลังตรงนะครับ posture สำคัญ ยืนให้อกผายไหล่ผึ่ง ซึ่งในหนังสือของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างแบบเปรียบเทียบได้หลายอย่างนะครับ เพราะว่าเขาพูดถึง lobster นก <laughs> หมาป่า คือแบบอิงในเขาเรียกว่าอะไรนะ จากสัตว์ที่ทำพฤติกรรมเหมือนกับมนุษย์เราแบบ เพราะว่ามนุษย์เราก็เป็นสัตว์ใช่ get ใช่เปล่าเออ การที่เราศึกษาสัตว์อื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้มันแบบเรารู้ได้มากขึ้น anyway ครับ อืมๆๆๆก็ในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึง lobster ด้วย ซึ่งผมจะยกตัวอย่างมาแค่ lobster นะครับ ง่ายๆก็คือ lobster เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่บนโลกนี้มาค่อนข้างนานแล้ว เป็นแบบมันมันอยู่นานมากว่าไอ้ไดโนเสาร์อีกอะ get ใช่เปล่าฉะนั้นแม่งก็เลยแบบ น่าศึกษา แล้วก็สมองมันเนี่ย ประสาทสมองมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ทำให้ศึกษาได้ง่าย แล้วที่สำคัญคือขณะที่ lobster มันอยู่มานานแล้วนะครับ อยู่มาเป็นล้านๆปีแล้ว อยู่มานานกว่าไดโนเสาร์อีก และมนุษย์ที่เพิ่งมาเกิดเมื่อไม่กี่พันปีที่แล้วเนี่ย เซลล์ประสาทมันยังมีบางส่วนที่คล้ายกันเหมือนกันมาก ซึ่งสามารถแบบเอามาใช้ด้วยกันได้นะครับ ทั้งสารเคมีในสมอง ทั้งพฤติกรรมต่างๆ ฉะนั้นมันแบบ เออ ถือว่าค่อนข้างอ้างอิงได้ get ใช่เปล่าครับ ซึ่งอันเนี้ยคือก็วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาวิจัยกันมานะ คือผมไม่ใช่แบบอยู่ดีก็แพล่มขึ้นมาเองนะครับ ก็เขาก็เขียนๆไว้ในหนังสือของดรจอร์แดน ซึ่งเราไปหาอ่านได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ lobster เนี่ยมันมีเขตแดนนะครับผมเหมือนกับมนุษย์เราเลยที่แบบว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีหรือเปล่าก็ไม่ขนาดนั้นไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แบ่งสีแบบ racist หรืออะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าเหมือนเหมือนในคุกก็ได้มั้งแดน A แดน B แบบไม่ดิแดน A แดน B นั้นมันเขาแบ่งคนกันเฉยๆแบบแก๊งอะเหมือนเป็นแก๊งอะก็ไม่เชิงอยู่ดีนี่หว่าไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าแบ่งมันแบ่งมันมีเขตแดนของมันนะครับก็เหมือนชายแดนภาคใต้ถ้าสมมุติอีกฝั่งหนึ่งจะมาบุกรุกเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบมีการต่อสู้กันนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ต่อสู้เลยหรอกถ้ามีการบุกรุกคือมันแบบมีหลาย stage ประมาณสาม stage มั้งคือเหมือนแบบตอนแรกขู่ก่อนแบบยืนๆมองก่อนอ่ะเดี๋ยวผมผมพูดผมพูดให้ฟังแล้วกันในหนังสือนะคือเขาก็บอกประมาณนี้ว่าพอ lobster มันจะบวกกันใช่เปล่าอย่างอีกตัวหนึ่งแม่งเข้ามาจะบุกเขตกูไอ้จ่าฝูงของเขตนั้นน่ะมันก็จะแบบด้อมๆมองๆมองก่อนแบบไอ้สัสเขตกูไอ้เหี้ยมันก็จะแบบยืดอกแล้วก็แบบข่มทำให้ดูสูงๆแบบไม่นี่เขตกูไอ้สัสและส่วนไอ้ไอ้คนที่บุกรุกอะคือ ถ้ามันเจตนาเจตนาดีแบบว่าเอ้ยโทษทีพี่ผมไม่ได้จะบุกรุกผมผมโทษทีผมโทษทีไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมมันก็จะตวัดหางแล้วก็หนี ไปแต่ถ้ามันแบบคือเจตเจตนามันจะมายึดพื้นที่หรือที่อะไรก็ตามนะครับมันก็จะแบบ มันก็จะมอง แล้วมันก็จะยืดตัวตามไหมมันแบบ กูพร้อมบวกไอ้สัตว์กูไม่กลัว อะไรประมาณนี้คุณนึกภาพออกใช่ปะแต่พอ <laughs> stage ที่สองเว้ย stage ที่สองคือการที่มันจะปล่อยน้ำห่าอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ใน ไม่รู้อยู่ในไหนเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันจะมองตากันเว้ยแบบยืดตัวใช่ปะมันจะปล่อยน้ำแบบมันถุยน้ำลายใส่ถุย <laughs> แต่ว่าไอ้น้ำตัวนั้นอะมันจะเป็นสารเคมีอะไรสักอย่างที่แบบ ทำให้ lobster อีกตัวหนึ่งอะรู้ได้ว่าไอ้ไอ้เหี้ยนั่นอะมันแข็งแรงแค่ไหนใช่ปะ เอาเป็นว่า lobster A กับ lobster B กำลังจะบวกกันแล้ว lobster A เนี่ยมันถุยน้ำลายใส่โบ๊ะไอ้ lobster B เนี่ยมันจะรับรู้ได้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันแข็งแรงไหมมันอายุเท่าไหร่มันแบบสุขภาพดีไหมมันแบบเอาเป็นว่าเออแม่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือห่าอะไรแต่มึงเก่งอย่างว่ามึงสามารถรับรู้ได้ขนาดนั้นมันก็แบบเออถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยมันสัมผัสได้ว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันแข็งแกร่งมากเลยว่ะแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่ระดับนี้เลยกูสู้ไม่ได้แน่เลยมันก็จะตวัดหางหนีแล้วต๊อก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 หนีไปเหมือนกันแต่ถ้ามันแบบว่าควยอะไรกูไอ้สัตว์กูกูก็แข็งแรงพอเหมือนกันกูไม่กลัวมันก็จะถุยกลับใส่พิวแล้วทีนี้ก็จะแบบดูเออเชี่ยมันก็เหมือนกันเลยนี่หว่าพอๆกันนี่หว่าไอ้เชี่ยเอาเรื่องแล้วครับทีนี้มันก็จะเริ่มแบบขู่กันขู่ฟอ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 แล้วพอใน stage ที่สามคือถ้าแม่งยังไม่หนีกันสักทีเนี่ยมันก็จะต่อยกันละโบ๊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 ะกัน <laughs> ซึ่ง anyway ครับ อ่าผมขออ่านสคริปต์ต่อแล้วกันนะครับอ่ามีอะไรถึงอะไรเนี่ยวะ lobster รุกรานต่อยกัน โอเค ทีนี้ผมจะพูดถึงฮอร์โมนสองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าฮอร์โมนหรือเคมีหรือที่อะไรก็ตามนะครับ มันจะชื่อว่าเซโรโทนินกับออกโทพามีนเซโรเซโรโทนินเนี่ยมันจะเป็น ผมขอเรียกว่าฮอร์โมนของผู้ชนะของ winner ส่วนออกโทพามีนเนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนของ loser อ่ะยกตัวอย่างไอตัว lobster ที่มันต่อยกันเมื่อกี้สมมติมันต่อยกันปัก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 อยู่แล้วทีเนี้ยไอตัว จ่าฝูงเนี่ยแม่งแม่งก็เก่งมากอยู่ดีแหละมันสามารถปกป้องไว้ได้ไม่ชนะปุ๊บไอตัว ไอตัวที่มาบุกรุกเนี่ยมันแพ้ใช่ปะอาจจะตายหรืออาจจะแค่แพ้เฉยๆมันก็จะแบบ หดตัวลงเพราะว่าคืองี้ นึกภาพไปด้วยกันนะ lobster A จ่าฝูง lobster B ตัวบุกรุก lobster A กับ B ต่อยกันปุ๊บ lobster A ชนะ lobster A ชนะปุ๊บสาร เซโรโทนินมันจะสูงขึ้นแล้วออกโทพามีนจะต่ำลงก็คือสารผู้ชนะสูงขึ้นปุ๊บมันจะยืดตัวขึ้นเว้ยมันจะทำให้แบบสันกระดูกหลังของมันอะยืดตัวขึ้นมันจะแบบ แบบอกผายไหล่ผึ่งอะเออนะครับง่ายๆส่วนออกโทพามีนเนี่ยมันเป็นสารที่ ทำให้หลังงอแหละมันก็จะแบบลดน้อยลงทำให้แบบมันก็จะยืดตัวได้มากขึ้นอีกจะทำให้แบบดูสูงขึ้นดูแข็งแกร่งขึ้นส่วนไอ้ที่เนี่ยที่แบบเพิ่งแพ้ไปปุ๊บใช่ป่ะเซโรโทนินมันจะต่ำลงก็คือสารที่แบบยืดตัวขึ้นอ่ะให้ต่ำลงทำให้แบบหลังมันจะงอลงออกโทพามีนสูงขึ้นทำให้มันแบบก็จะดูง่อยลงอีกมันจะดูแบบเป็นขี้ง่อยเป็นแบบ loser ดูเป็นแบบ น้องง่าวๆ get ใช่ป่ะครับฉะนั้น อ่ะอ่ะพอนึกอ่ะนึกภาพออกใช่ไหม เซโรโทนินกับออกโทพามีน อืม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  แล้วก็เขามีวิจัยแบบทดลองกับ lobster นี่แหละว่า ถ้าสมมติเอาสารเซราเซราโทนินที่แบบเขาสกัดมาแล้วอะฉีดให้ lobster ที่แบบปกติเลยไม่ได้มีที่อะไร ฉีดปุ๊บหลังมันจะโตขึ้นมันจะสูงขึ้นมันจะดูแบบอกผายอะไรขึ้นแบบกูพร้อมบวกทันทีอะ get ใช่ป่ะครับ แต่ถ้าเป็นเอา octopamine ไปใส่ให้มันปุ๊บมันก็จะแบบหดลงมา <laughs> ทำไมมีเอฟเฟกต์เหี้ยแบบนั้นด้วยวะแต่นั่นแหละครับคุณพอนึกภาพออกใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมก็เขียนไว้ว่า long story short นะครับ สรุปสั้นๆก็คือ การที่คุณอกผายไหล่ผึ่งอะ กูดมันถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยดูเป็น เอ่อผู้ชนะมากขึ้น ดูแบบดูเป็น winner ดู confidence posture ดี ดู confidence ดูแบบ อ่านะครับ get ใช่ป่ะ มันจะเหมือนกับ lobster ที่ชนะ แต่ถ้าคุณแบบหลังค่อมปุ๊บ มันก็จะดูเป็น loser นะครับผม อันนี้คือพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับผม แล้วก็ ในหนังสือเนี่ยเขาพูดดรจอแดนอะนะเขาพูดถึงสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า social hierarchy หรืออะไรนั่นแหละผมอาจจะออกเสียงผิด มันเป็นประมาณว่าแบบ ลำดับขั้นในสังคมนะครับแปลประมาณนี้ ซึ่ง เป็นความจริงที่น่าเจ็บปวด คุณจะแบบโอ้มันทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมาแบ่งชนชั้นกัน เรื่องของคุณ เอาเป็นว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นสัตว์ เป็นเรียกว่าอะไรวะ สัจธรรม เป็น นั่นแหละ เอาเป็นว่าน้ำมันเปียกส่วนไฟก็ไหม้ แล้ว social hierarchy ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมมนุษย์นะครับ anyway social hierarchy คืออะไร มันเป็นการแบ่งชนชั้น อารมณ์เหมือนกับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองทองนะครับ แบบว่าคนรวยคนจนไม่ใช่แค่นั้น มันมันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตา ความหล่อ ความรวย สุขภาพความแข็งแรง genetic สถานที่คุณที่คุณอยู่ รถที่คุณขับ โทรศัพท์ที่คุณใช้เหี้ยประมาณนี้คุณนึกภาพออกใช่ปะ social hierarchy hierarchy ถ้าคุณมีอะไรต่างๆที่มันดีมาก แบบดูดีมาก มันจะแบบทำให้คุณอยู่ใน category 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 ที่สูงขึ้นใช่ป่ะครับ แบบคุณเป็นระดับ top แต่ถ้าคุณแบบหน้าตาก็ไม่ได้หล่อไม่ได้รวย มีหนี้ แต่งตัวก็ไม่ดี รถก็ไม่มีขับ แบบเอาเป็นว่าคุณจินตนาการเอาแล้วกันที่แบบระดับจนๆ ระดับที่แบบดูไม่ดี คุณก็จะดูอยู่ใน hierarchy ที่ต่ำแบบ สมมติว่ามีระดับหนึ่งถึงสิบใช่ป่ะครับสิบนี่คือดีมากหนึ่งนี่คือต่ำสุด กลับมาเปรียบเทียบกับ lobster ถ้า lobster แบบตัวที่เขาเซโรโทนินสูงที่แบบเป็นจ่าฝูงที่แบบว่า แข็งแกร่งแข็งแรงแข็งแกร่ง มั่นใจในตัวเอง เขาจะยืดตัวตรงนั่นนี่นู่นทำให้คนทำให้เขาแบบอยู่ใน category ที่แบบระดับ top อาจจะเป็นเลเวลสิบเลเวลเก้าเลเวลแปดแต่จะอยู่ในระดับสูง get ใช่ปะส่วนตัวที่พ่ายแพ้ที่เป็น loser ที่แบบ octopamine สูง มันก็จะอยู่ในระดับต่ำประมาณแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรประมาณเนี้ย get ใช่ปะแล้วทีนี้ประเด็นคือ hierarchy ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ก็เป็นสัตว์ ถ้าคุณอยู่ในระดับที่สูง ในระดับสิบระดับเก้าระดับแปดแบบ นะครับ เป็นผู้ชนะ ผู้หญิงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมองคุณ get ป่ะครับ ผมขอแถมนิดๆหน่อยๆว่า ความสัมพันธ์การเดทกันนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชาย ไม่เชิงหรอก มันเรียกว่า feminine energy กับ masculine energy energy ดีกว่า เอาเป็นว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับ จะชอบคนที่ผู้ชายอายุที่มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายอายุมากกว่า เขาประสบการณ์มากกว่า ดูสามารถแบบสอนได้ เรียนเรียนรู้มามากกว่าแล้ว สามารถแบบ provide ได้ สามารถแบบดูแลได้นั่นนี่นู่น เอาเป็นว่ามัน วิทยาศาสตร์มันค่อนข้างลึก แล้วก็ขี้เกียจแพร่ม เดี๋ยวอาจจะมีดราม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ anyway ครับ ผู้หญิงอ่ะจะมองคนที่สูงกว่านะครับผม การคบกันนะครับ dynamic dynamic การคบกันที่ดีคือผู้ชายสูงส่งกว่าผู้หญิง คือคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบอุ้ยอุ้ยผู้หญิงผู้หญิงดีกว่าทำไมไม่เท่าเทียมกันเลยอย่าเพิ่งโอเคป่ะเอาเอาเป็นว่าฟังฟังก่อนนะครับ ถ้าผู้ชายอยู่สูงกว่าผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุเรื่องความสามารถเรื่องที่อะไรก็ตาม มันจะทำให้แบบทั้งสองคนเนี้ยมันดึงดูดกัน แล้วมันจะแบบคบกันได้นานมากกว่า อารมณ์เหมือนแม่เหล็กแม่เหล็กมีสองขั้วใช่ไหมครับขั้วบวกขั้วลบ ถ้าเอาขั้วบวกมาชนกันขั้วบวกมาชนกันปุ๊บมันเป็นไงปุ๊บมันจะไม่ดูดมันจะผลักออก แต่ถ้าขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเอามาใกล้กันปุ๊บมันดูดติดเลย คุณนึกภาพออกใช่ป่ะครับขั้วที่มันขั้วที่มันอ่าตรงข้ามกันอ่ะมันจะดึงดูดด้วยกัน แต่ถ้าขั้วที่ขั้วที่มันเหมือนกันอ่ะมันจะผลักออกจากกันนะครับผมเอาเป็นว่ากลับมาเรื่องของเราก่อนนะครับ Social Hierarchy เนี่ยก็คือถ้าคุณอยู่ในระดับ top แค่การที่คุณแบบอกผายไหล่ผึ่งมากขึ้นเนี่ยทำให้คุณดูดีมากขึ้นนั่นนี่นู่นมากขึ้นทำให้คุณแบบยกระดับ Social Hierarchy ของคุณสูงขึ้นทำให้คนแบบ treat คุณดีขึ้นนั่นนี่นู่นมากขึ้น แล้วก็จะมีคนรักคุณมากขึ้น มีผู้หญิงมาชอบคุณมากขึ้นเพราะว่าว่าไงก็ได้นะครับผมอือฮึอือฮึอือฮึอ๋อแล้วก็อีกนิดหนึ่งอันนี้คือผม research มาเพิ่มเติมเองนานแล้วแหละไม่ไม่ได้เพิ่ง research มาเพื่อคลิปนี้หรอกคือผมก็ศึกษามานานแล้วเขาบอกว่าคนที่แบบเขาเขาศึกษาอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่ม A กับกลุ่ม B เป็นงานวิจัยอะนะกลุ่ม A เนี่ยเขาจะให้นั่งอกผายไหล่ผึ่งนั่งหลังตรงแบบแล้วก็แบบ พยายามแบบทำท่าแบบที่เซโรโทนินสูงขึ้นทำท่าเหมือน lobster ที่ชนะทำท่าแบบอะไรก็ตามที่มันดูแบบมีความมั่นใจแล้วเขาแบบให้ทำท่าแบบ Spider-Man pose อะคุณนึกภาพ Spider-Man ออกใช่ไหมที่แบบเอ้ย Spider-Man ที่เหลือ Superman แบบชอดออะไรเงี้ยคุณ <laughs> อาจจะดูปัญญาอ่อนนะแต่แบบ เขาเขาให้ทำอย่างเงี้ยอันนี้คือกลุ่ม study A ไอกลุ่ม A นะครับผมกับกลุ่ม B คือกลุ่มให้เขาเขาให้แบบให้นั่งธรรมดาไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็แบบทำตัวทั่วไปหลังค่อมหลังงอทำนี่นู่นเกาเล็บแคะเล็บกัดเล็บทำตัวเหมือนปกติซึ่งเขาเอาสองกลุ่มเนี้ยมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ให้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปสัมภาษณ์เขาบอกว่ากลุ่ม A ที่แบบทำท่า Superman pose ที่แบบนั่งหลังตรงก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นดูมีความมั่นใจมากขึ้นพูดได้ไม่ติดขัดมากขึ้นนะครับจากจากตอนแรกก่อนที่เขาจะไอ้นี่ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เขาสำรวจว่ามีเทสโตเทสโทสเตอโรนเทสโตเท เทสโทสเตอโรนสูงขึ้น ฮอร์โมนเพศชายที่แบบทำให้คุณดูแข็งแรงมากขึ้น ดูสุขภาพดีมากขึ้น ทำให้คุณมีความกล้ามากขึ้น confidence มากขึ้น courage มากขึ้นนะครับ เอาเป็นว่ากลุ่ม A ที่แค่แบบนั่งอกผายไหล่ผึ่ง ทำ Superman pose ทำแบบให้ดูมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะ เขาก็มีความมั่นใจมากขึ้น เทียบกับกลุ่มหนึ่งที่แบบนั่งหลังค่อมเหมือนกับ lobster ที่พ่ายแพ้ คือผลลัพธ์ก็คือเหมือนกับเหมือนกับผู้แพ้นะครับผม <laughs> เก็ตใช่ไหมซึ่งก็นั่นแหละครับ summary ง่ายๆ คร่าวๆ ไวๆ บทสรุปก็คือ การที่คุณยืนอกผายไหล่ผึ่ง นั่งหลังตรงนะครับ แปลว่าดี <laughs> แค่นี้เลยคือ ใครๆก็รู้นะครับว่า posture คุณมันสำคัญ ถ้าคุณแบบนั่งหลังงออย่างเงี้ย คุณก็ดูไม่ดี ดูโง่ๆ แถมคุณจะดูเตี้ยลงด้วย เก็ตใช่ปะ อย่างผมผมสูง เราแค่แค่ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบเก้าได้มั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผมถ้าผมนั่งเงี้ย ผมยืนอย่างเงี้ย ผมก็จะดูเตี้ยลงไปอีกนะครับ ไอ้เหี้ย แล้วขาผมไม่เท่ากันด้วย ถ้าผมแบบ ยืนขาข้างซ้าย ผมจะดูเตี้ยลงไปอีก ฉะนั้นแม่งแบบ มึงจะดูเตี้ย มึงอยากดูเตี้ยปะล่ะ ถ้ามึงอยากดูเตี้ยก็ทำไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณแบบนั่งหลังตรงขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณก็ดูสูงขึ้น ดูมีความมั่นใจมากขึ้น ดูแบบ confident มากขึ้น เก็ตใช่ปะ ฉะนั้นการอกผายไหล่ผึ่งทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และก็ดูดีขึ้น ฉะนั้นทำซะนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่อยากทำก็ ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้บังคับ อันนี้ขอแถมอีกนิดนึงนะครับว่าผมมีเพื่อน แน่นอนใครๆก็น่าจะมีเพื่อน หรือเปล่า หรือว่าผมไม่มีเพื่อน ชีวิตน่าเศร้านะถ้าคุณไม่มีเพื่อน ฉะนั้นเอาไปหาเพื่อนกันซะ anyway anyway เหี้ยอะไรของกูเนี่ย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งตอนมัธยมปลายนะครับ ซึ่งมันชื่อว่าชาลี ว่าไงชาลีเพื่อน ถ้ามึงดูคลิปกูอยู่ มึงจะมาดูคลิปกูได้ไงวะ มึงคงไม่เจอหรอกมั้ง แต่ถ้าเจอก็หวัดดีเพื่อน มันชื่อว่าชาลี แล้วมันเป็นคนที่ค่อนข้างสูงนะ สูงประมาณไม่สูงมากหรอก ร้อยเจ็ดสาม ร้อยเจ็ดสี่ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดสาม ร้อยเจ็ดสี่ ก็ได้ มันสูงกว่าผมเลยแหละ มากเลยแหละ แล้วทีนี้ ถ้าเรายืนข้างๆกันใช่ปะ ผมยืนอกผายไหล่ผึ่ง แม่งยืนหลังค่อม ผมสูงเท่ากับแม่งเลย เก็ตใช่ปะครับ คือแม่งชอบ แม่งเป็นคนชอบแบบ เดินหลังค่อม ยืนหลังค่อมแบบ มัน มันไม่ชอบแบบแบบชิวๆ อ่า เปื่อยๆ ชิวๆ เฮ้อ ให้ว่าไงมันก็กินชาเขียว เอ้ย อะไรประมาณเนี้ย มึงเก็ตใช่ปะ แล้วพอเป็นอย่างนั้นอะ หลังค่อม แล้วคือมึงก็ดูเตี้ยลง ทั้งๆที่กูดูสูงร้อยเจ็ดสิบ กูเสือกดูสูงเท่ามึง กูเกือบสูงกว่ามึงด้วย แต่ถ้ามึงแค่แบบ แค่ยืดอกขึ้นมาอย่างเงี้ย มึงดูสูงขึ้นแบบ เก็ตใช่ป่ะครับ ฉะนั้นถ้าอยากสูงขึ้นก็อกผายไหล่ผึ่งซะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งจาก twelve Rule for Life ของ ดอกเตอร์จอร์แดน บี ปีเตอร์สัน ผมบอกเลยนะเว้ยว่า แม่งหนามาก แล้วคืออ้วนเวอร์มาก <laughs> ขออนุญาตครับผม ขายมากกว่าร้อยล้านวิวเชยยยยเอา ผมรู้สึกว่าแม่ง overrate ชิบหายเลย พี่แกพูดโคตรเยอะเลย คือแบบ what คือตอนแรกผม look up เขามากเลยนะ ผมแบบ โอ้ ดร. จอร์แดน บี ปีเตอร์สัน แบบ โอ้ สุดยอดมากเลย เขาดูแบบเป็นคนที่ดี ดูฉลาด ดูแบบ โอ้ สุดยอด ต้องซื้อมาอ่านสักหน่อยแล้ว น่าจะใช้ได้เลยเนี่ย พอผมอ่านผมแบบ what the fuck ผิดหวัง ผิดหวังนิดหน่อยนะครับ คือแบบ แพร่มเยอะเหี้ยๆ แล้วก็แพร่มไม่รู้เรื่องเลย คือแบบ อ่ะ ผม ผมขอเปิดให้หน่อยแล้วกัน ไอ้อกผายไหล่ผึ่งใช่ปะ ถึงไหนแล้ว เขตแดนไม่ใช่สิ่งของแต่คือสิ่งสำคัญ ความโกลาหลและระเบียบ บุคลิกบุคลิกภาพระหว่างหญิงและชาย ความโกลาหลระเบียบคือ คือพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะหรือคนแปลมันแปลไม่เก่งก็ไม่รู้คือมันแบบ what the fuck อ่านแล้วแม่งงงงอ่านแล้วแม่งงงงวย แต่ถ้าคุณคุณอาจจะอ่านแล้วคุณอาจจะเข้าใจมากกว่าผมก็ได้มั้ง เอาเป็นว่าเนี่ยแหละ ผมก็มาทำ summary ให้คุณฟังแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะทำอีก สิบเอ็ด ข้อที่เหลือนะครับ ถ้าคุณชอบยังไงก็ฝากไลค์ subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบนะครับ ลองเม้นบอกไว้หน่อยก็ได้ว่า เออ อยากให้ลง detail มากกว่านี้ หรืออยากให้พูดถึงเนื้อหามากกว่านี้ หรืออะไรยังไงก็ตามนะครับ หรือว่าแบบผมสรุปไวไปไหมหรือที่อะไรก็ตามนะครับ ก็ลองบอกไว้ได้นะครับผม แต่จริงๆนะถ้าให้ผมผมสรุปตามเขาแบบเขาอ้างถึง lobster นกฝูงหมาป่า พูดถึงคน social hierarchy แล้วก็เปรียบเทียบมนุษย์ก็สมัยก่อน สมัยนี้นั่นนี่นู่นแบบ เว่อร์เวอร์แถมบางทีไม่ออกนอกเรื่องด้วยแบบ สมองกูเริ่มปะติดปะต่อไม่ได้ด้วยซ้ำอะ get ไหมครับ get ใช่ไหมครับ แต่ก็แบบ เขาบอกว่าดีนะ ก็คงคงดีแหละ ผมผมก็จะอ่านอ่านดูนะ อ่าประมาณนี้แหละครับผมก็ บ๊ายบาย